สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับ พบกับผมตี๋ฟรีคิก ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ถือว่าขมคอนไปอีกแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับผมก็ขอคัด1คู่เน้นๆเนี่ยมาฝากกันอีกเหมือนเดิมครับ ให้มองที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีได้เลย คู่ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งเลชเช่นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องผลงานของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงหลังของลาซิโอเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างแกว่งค่อนข้างแผ่วมาอยู่เหมือนกันจาก 4 เกมหลังสุดของพวกเขาครับเป็นการเก็บชัยมาเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นครับ และก็หลุดแพ้ไป 3 เกมด้วยกันนะครับ ในนัดล่าสุดก็เพิ่งสะดุดแพ้กับทางฝั่งเอซีมิลานมานะครับ ขณะที่ทีมเยือนครับ อย่างเลชเช่เองผลงานในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันครับ ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงโคม่าเลยก็ว่าได้ เพราะ 10 เกมนะครับในลีกหลังสุดเนี่ยเป็นการเก็บชัยมาเพียงแค่ 1 เสมอ1นะครับ และก็หลุดแพ้ไปถึง 8 เกมด้วยกันนะครับ วันนี้พวกเขาต้องบุกไปเจอกับทีมเจ้าบ้านเนี่ย ถ้ามองจากเรื่องของศักยภาพทีมและฟอร์มโดยรวมนะครับก็ยังถือว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดูเหนือกว่าในทุกๆมุมครับ มาว่ากันด้วยเรื่องการเปิดแฮนดิแคปมาในวันนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลครับเพราะแรงจูงใจของลาซิโอเนี่ยมีค่อนข้างสูงครับบวกวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็ยังค่อนข้างดูเหนือกว่าครับก็มองว่าเกมนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บชัยจากทางฝั่งเลชเช่ไปได้อย่างแน่นอนครับลุ้นเก็บ 3 แต้มนะครับและก็ลุ้นโควต้าไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้แนวนี้หากท่านใดนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดโครงการครับเราก็บอลตัวเน้นตัววีด้วยกันทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยนะครับและอย่าลืมครับมาพบกันในไลฟ์สดนะครับในช่วง 5 โมงครึ่งและในช่วง 2 ทุ่มครึ่งด้วยกันสายบอลสดห้ามพลาดครับมีทีเด็ดมาฝากกันอย่างแน่นอนในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ